วัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ สุขฤทัยร้องรำตามเสียงเพลง สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 นั่นเอง เด็กๆพร้อมจะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอย่าลืมว่าในช่วงปิดเทอมเรามีอะไรนะ ให้เด็กๆทบทวนบทเรียนใช่ไหมคะทีนี้เทอมนี้เราก็จะมาเริ่มหน่วยที่ 1 ของภาคเรียนที่ 2 คือหน่วยอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย หน่วยที่เด็กๆรับประทานทุกวัน ถ้าเด็กๆไม่รับประทานเด็กๆก็จะไม่เจริญเติบโต ก็คือหน่วยข้าวแสนอร่อยนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่าข้าวมีกี่ชนิด ลักษณะของข้าวเป็นยังไง บางคนรับประทานทุกวันแต่ไม่เคยสังเกตใช่ไหมคะวันนี้เราจะได้ไปสังเกตดูกันนะคะ อย่าลืมเวลารับประทานอาหารข้าวสังเกตดูด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วย ข้าวแสนอร่อยเรื่อง ลักษณะของข้าวและชนิดของข้าวนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปดูกันเลย
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
มูลนิธิข้าวไทย แบ่งข้าวออกเป็น 4 ชนิดได้แก่ 1. ข้าวหอมมะลิ มีลักษณะเรียวยาว กลิ่นหอมคล้ายใบเตย นิยมนำมาหุงรับประทานกันอย่างแพร่หลาย 2. ข้าวเหนียว มีลักษณะเรียวยาว มีสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วก็จะเกาะติดกันมีลักษณะคล้ายกาวนั่นเอง 3. ข้าวขาว มีลักษณะเรียวยาว มีเม็ดสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วจะค่อนข้างร่วนและเม็ดสวยงาม 4. ข้าวเพื่อสุขภาพ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี จะให้กากใยและสารอาหารมากมายแก่ร่างกายของเรา เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะ เมื่อชาวนาปลูกข้าวจนต้นข้าวเจริญเติบโต ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้จะเรียกว่าข้าวเปลือก เมื่อนำมาสีจะได้ข้าวสาร และเมื่อนำมาหุงต้มเป็นอาหารจะเรียกว่าข้าวสุกพร้อมรับประทานนั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะคะเด็กๆ หลังจากดูเสร็จแล้วเราเรียนเสร็จแล้ว ข้าวใช่ไหมคะ ข้าวที่เรารับประทานอาหารกินทุกวันใช่ไหมคะ จะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะเป็นวงรีใช่ไหมคะ มีสีที่แตกต่างกันตามชนิดของข้าวใช่ไหมเอ่ย เสร็จแล้วเด็กๆมาวาดรูปข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนคำศัพท์คำว่าข้าวพร้อมภาษาอังกฤษนะคะคำว่าข้าว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rice ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เขียนลงไปในสมุดเด็กๆ ยังมีสมุดทำงานของเทอมที่แล้ว ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆ อย่าลืมวาดเสร็จแล้วเขียนคำศัพท์เสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองจำได้ไหมเอ่ย ใครยังจำชื่อตัวเองไม่ได้คงได้แล้วเนาะเพราะเราเรียนมาจะ2เทอมแล้วนะคะ เด็กๆ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยและสวยงามนะคะ คุณครูมุ่ยรอติดตามชมผลงานของเด็กๆนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ